แต่ขอบคุณที่ท่านไม่แล้งเสียงตบมือ ขอบคุณครับ
โอปอเขาว่าไงนะเราจะพูดว่า
เมื่อกี้คุณโอปอว่า
ทำงานมีเงิน เหลือกิน เหลือเก็บ ทำงานมีเงิน เหลือกินเหลือเก็บ เป็นคอนเซ็ปต์ของโอปอโอปอ มีความสุขเพราะรู้จักเพียงพอ ชีวิตโอปอจึงเกิดก่อพอเพียง ทำงานมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ เป็นคอนเซ็ปต์ของโอปอโอปอ มีความสุขเพราะรู้จักเพียงพอ ชีวิตโอปอจึงเกิดก่อพอเพียง พอพอเบาเบาเบา
เอ๊ะ
เสริมเสริมเฉย
เออ เออ เราก็ดีใจเนาะที่
ๆครับ
มีดาราที่จะมาเป็นต้นแบบในการที่พอเพียง
อืม
ไม่ฟุ้งเฟ้อแต่เสียใจไปนิดหน่อยเลย เรามันใจร้อนไปนิดนึง ทำไมรู้ไหม
<laughs> ทำไม
รีบเกิดเหลือเกิน เร็วไปหลายปี
เพลงต่อไปนี้ลุงสุเวศนี่ไปเจอกับอาจารย์ยักษ์อาจารย์ยักษ์บอกให้เขียนเพลง
คืนชีวิตให้แผ่นดิน
น่าจะเป็นเพลงแรกๆต้นๆของการที่มีโครงการคืนชีวิตให้แผ่นดินนะครับ
เป็นเพลงแรกของกติกรรมนะฮะแล้วก็ช่วงประมาณปีสองพัน สี่สิบสี่
เพลงนี้จะเป็นเพลงเรียกเข้าของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทั่วประเทศนะครับ ดิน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 
โถดินแล้วต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดราสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ต้องใช้สารเคมี ถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
เอ้าปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมาย
แล้วไปใส่ลงดิน
ดิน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  โอ้ดินมันต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดราสารพิษ
ลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในละพื้นที่ทำกิน เชื่อว่าดินนั้นมีชีวิต พวกผมจึงตั้งชื่อให้ดิน เรียกว่าแม่พระธรณี เรียกว่าแม่พระธรณีทุกคนรู้ดีว่านามนี้คือดิน ดิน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  โถดินเราต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดรากฐานพิษลงสู่พื้นดิน แม่พระธรณีความตายแผ่นดินที่ให้เราเข้ากิน สร้างอาหารให้อย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั่วทั้งแผ่นดิน ใจร้ายข้าได้ลงคอ ใจร้ายข้าได้ลงคอมนุษย์ที่หนอมันใจดำเหมือนดิน ดิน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  โอ้ดินเราต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดรากฐานพิษลงสู่พื้นดิน โอ้ดินถูกฟ้าทุกเลย จุลินทรีย์ก็ไม่มีช่วยดิน อาหารธรรมชาติหมดไป พื้นดินแล้วก็ไม่เป็นพื้นดิน ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหว ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหวฟันจอบที่ไรไม่รู้ว่ากินหรือดิน ดิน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  โอ้ดินเราต้องสิ้นชีวิต พวกเราสารภาพผิด พวกเราสารภาพผิดต้องมาช่วยกันคิดคืนชีวิตให้แผ่นดิน ดิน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  โถดินเราต้องสิ้นชีวิต พวกเราสารภาพผิด พวกเราสารภาพผิดต้องมาช่วยกันคิดคืนชีวิตให้แผ่นดิน ดิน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  โถดินเราต้องสิ้นชีวิต พวกเราสารภาพผิด พวกเราสารภาพผิดต้องมาช่วยกันคิด คืนชีวิตให้แผ่นดิน ขอบคุณมากครับ สายเล่นกี่เพลงเนี่ย สามเพลง
เล่นกี่เพลงก็ได้สิบห้านาทีอ่ะ
ครับ
งานนี้ชื่อว่างาน ใครตอบได้มีของ โอ้โห คนไหนคนไหน เดี๋ยวรับของไปเลยของแก้มลุงสุเวศหนึ่งที
น้องไก่
ครับ
พลิกใจก่อนที่จะพลิกแผ่นดิน ถิ่นทำมาหากินต้องไร้สาร ร่วมสานต่อในพระราชปณิธาน นำปรัชญาของพระองค์ท่าน พลิกหัวใจ เชิญครับ
รวมพลังทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชัน สู่มหัศจรรย์ความพอเพียง พลิกใจพลิกให้สุดเวียง แล้วร้อยเรียงเพื่อสุขที่ยั่งยืน รวมพลังทั่วไทยเทิดไทยองค์ราชัน สู่พลังสร้างสรรค์ทั่วภาคพื้น พลิกใจพลิกไทยให้ตื่นฟื้นเพื่อสุขที่ยั่งยืนอย่างพอเพียง เพื่อในหลวงเพื่อประเทศไทย มาพลิกกายพลิกใจไม่โอนเอียง ปลุกเราพลังความเชื่อมั่นไว้ข้างเคียง ความพอเพียงที่เที่ยงแท้และยั่งยืน และเพลงนี้เราเพิ่งเขียนมาในงานนี้นะครับ เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ซ้อม รอบต่อไปนี้เอาจริงนะครับเมื่อสักครู่ซ้อม รวมพลังทั่วไทยเทิดไทยองค์ราชัน สู่มหัศจรรย์ความพอเพียง พลิกใจพลิกให้สุดเวียง แล้วร้อยเรียงเพื่อสุขที่ยั่งยืน รวมพลังทั่วไทยเทิดไทยองค์ราชัน สู่พลังสร้างสรรค์ทั่วภาคพื้น พลิกใจพลิกไทยให้ตื่นฟื้นเพื่อสุขที่ยั่งยืนอย่างพอเพียง เพื่อในหลวงเพื่อประเทศไทย มาพลิกกายพลิกใจไม่โอนเอียง ปลุกเราพลังความเชื่อมั่นไว้ข้างเคียง ความพอเพียงที่เที่ยงแท้และยั่งยืน รวมพลังทั่วไทยเทิดไทยองค์ราชัน สู่มหัศจรรย์ความพอเพียง พลิกใจพลิกให้สุดเวียง แล้วร้อยเรียงเพื่อสุขที่ยั่งยืน รวมพลังทั่วไทยเทิดไทยองค์ราชัน สู่มหัศจรรย์ความพอเพียง พลิกใจพลิกให้สุดเวียง แล้วร้อยเรียงเพื่อสุขที่ยั่งยืน รวมพลังทั่วไทยเทิดไทย ไม่นะรวมพลังทั่วไทยเท ไทย รวมพลังทั่วไทยเธอไทย รวมพลังทั่วไทยเธอไทย สู่มหัศจรรย์ความ พลิกใจพลิกให้สุดเวียง เราร้อยเรียงเพื่อสุข แล้วร้อยเรียงเพื่อสุข แล้วร้อยเรียงเพื่อสุข อีกรอบนะรวมพลังทั่วไทยเธอไทย รวมพลังทั่วไทยเธอไทย สู่มหัศจรรย์ความ พลิกใจพลิกให้สุดเวียง แล้วร้อยเรียงเพื่อสุข แล้วร้อยเรียงเพื่อสุข แล้วร้อยเรียงเพื่อสุขที่ เป็นนักร้องทุกคนเลยผมจะตกงานแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหเจ๋วจริงๆเจ๋วจริง
ก็อีกสักเพลงนะ ผมไปที่ชุมพรคามาน่าแล้วก็ไปดูทีวีที่เขาถ่ายทอดอยู่ในบริเวณ ชุมพรคามาน่านะครับเป็นทีวีวงจรปิดของเขา ก็มีเพลงแก้มลิงเออมีแก้มลิงโครงการหนองใหญ่ที่แก้มลิงก็เห็นคุณสุทธิพงศ์เป็นพิธีกร แล้วก็พูดถึงแก้มลิงเฮ้มันน่าจะมีเพลงแก้มลิงพูดถึงว่าในหลวงท่านได้ทรงทำโครงการนี้ ลุงสุเวศ เคยเคยเห็นลิงไหม
เคย
ตอนที่มันกิน
รูปร่างเหมือนเลย
ตอนที่เขากินตอนที่เขากินอะไรไปเนี่ยเขาจะเก็บไว้ไง
ก็มันมันมันยัดแก้มแกลองทำท่าแก้มโป่งไงเออเหมือนนะ
อ่ะเราท่าทำท่าเดินนี่
เฮ้ยมันทำไม่ได้ เฮ้ยทำได้
นี่เราทำไม่ได้ อ่านะครับจากวิถีธรรมชาติมองเรื่องราวธรรมชาติแล้วสามารถสร้างสรรค์เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ได้ เมืองชุมพรทั้งเมืองที่เคยน้ำท่วมทุกปีพอโครงการแก้มลิงลงไปชุมพรน้ำไม่มีท่วมอีกเลย โดยที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านนั่งรถมา จะไปถึงต้นต้นตอแล้วนะแต่ยังไปลงที่หนองใหญ่เรียกกำนันเรียกผู้ใหญ่เรียก คนที่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นมา นี่นี่คือในหลวง ท่านไม่ได้ว่าโครงการนี้ต้องเรียกคนนี้มาก่อนคนนี้มาก่อนคนนี้มาก่อนเพื่อมารับหน้า ท่านเอาเดี๋ยวนั้นเลยตรงนี้น่าจะเป็นที่อ่างแก้มลิงเก็บน้ำเพื่อน้ำที่มันป่าท่วมมาจาก ในเมืองชุมพรเนี่ยน่าจะลงที่นี่ก่อนท่านก็เลยทำโครงการนี้ นะครับโครงการแก้มลิง
ตั้งแต่นั้นมา
น้ำไม่ท่วมชุมพรชาวชุมพรนี่ถือว่า
น้ำไม่ท่วม
ได้รับอานิสงส์ได้รับ พระบารมีอย่างล้นเหลือ ระวงไหนระวงระวง
ขยับลำวงกันหน่อยก็ได้นะ ยืดเส้นยืดสายกันนิด
ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเรา ภูมิปัญญาของเนื้อเก่าที่คิดเอาประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเรา ภูมิปัญญาของเนื้อเก่าที่คิดเอาประโยชน์จริงๆที่กำทำนาทำไรเลือกสวนทั้งหลายก็ยังได้พึ่งพิง ใช้งานอ่างเก็บน้ำแก้มลิงใช้งานอ่างเก็บน้ำแก้มลิงปลาหลดมาก็ทิ้งในแอบอิงอาศัย ติดตามทำตามของถิ่นเพื่อประโยชน์แผ่นดินต้องคิดการให้ไกล ข้าราชการประชาชนทั้งหลายข้าราชการประชาชนทั้งหลายทุกคนจะผ่อนคลายต้องนำใช้จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเนื้อเก่าที่คิดเอาและประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเนื้อเก่าที่คิดเอาและประโยชน์จริงๆห้วยน้องลำคลองแห้งหายจากน้ำน้ำกินใช้เป็นไปได้ยากยิ่งข้าวปลาต้องก็เข้าเข้าปิ้งข้าวปลาต้องก็เข้าเข้าปิ้งชาวนาจึงต้องทิ้งแผ่นดินกันไป ความรู้คู่กับความชำนาญอันเป็นรากฐานของกสิกรรมไทยนำใช้จนช่ำชองผ่องใส นำใช้จนช่ำชองผ่องใสรับรองอยู่ใกล้ใครเก็บไว้ใช้แก้มลิงเอ้า ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเนื้อเก่าที่คิดเอาละประโยชน์จริงๆ
น่ารักจริงๆ
โอ้โหนี่ ได้ออกช่องเลยนะเนี่ยทุกช่องเลยนะเนี่ย งานจะสนุกและสร้างสรรค์ต้องมีคนแบบนี้นะครับ ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาละประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำก็วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาละประโยชน์จริงๆเมืองชุมพรน้ำท่ ทุกเพปัญหาที่มีมันมากมายแต่จริงเกษตรกรนั้นต้องเดือดร้อนอย่างยิ่งเกษตรกรต้องเดือดร้อนอย่างยิ่งทุกสรรพสิ่งจึงต้องสูญสิ้นไป พระองค์ทรงพระปรีชามาแก้ปัญหาฝ่าวิกฤตไปได้ พระองค์ทรงพระปรีชามาแก้ปัญหาฝ่าวิกฤตไปได้ กี่กี่พันไร่เนี่ย กี่พันไร่ พันสี่ร้อยหกสิบเมตรหน้าหนองใหญ่ พันสี่ร้อยหกสิบเมตรหน้าหนองใหญ่จากหัวเมืองถึงพนังตัก จากหัวเมืองถึงพนังตักได้ปัญหาหมดไปจากโครงการแก้มลิง ลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำไม่วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆลิงลิงลิงแก้มลิงน้ำไม่วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆเอ้า ลิงลิงลิงแก้มลิง ภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาแล้วประโยชน์จริงๆนะ ลิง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 แก้มลิงน้ำไม่วิ่งแล้วก็มาหาเราภูมิปัญญาของเรือเก่าที่คิดเอาประโยชน์จริง
โอ้โห
โอ้ย
เพลงยอดเยี่ยม
ขอเสียงปรบมือให้พี่ไก่แมลงสาบนะครับคุณวันลบพลเสนและคุณสุเวศผู้ระหงครับโอ้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักก่อนได้พักก่อนได้ครับโอ้โห
สุดยอดมากๆเลยนะฮะแขกโต๊ะหนึ่งนี่เต้นไม่หยุดเลยนะฮะ
มีโต๊ะหนึ่งด้วยครับ
แขกโต๊ะหนึ่งไงโต๊ะหน้าไงโต๊ะหน้าแบบตามคาเฟ่
นี่หอประชุมครับไม่ใช่หมูกระทะครับ
โอ้ สุดยอดมากคุณแม่ฮะโอ้โห นี่ต่างจากไม่ไม่ได้มาจากกาฬสินธุ์เหมือนกันหมดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แจ็คแม่สมหญิงนะครับ
เห็นไหม เห็นไหมพอพลิกใจปุ๊บเป็นมิตรกันหมดเลย
โอ้ ครับ แดนซ์กระจาย
โอ้จากระยอง
อ๋อจากระยองนะฮะ
จากระยองนี่
ระยองฮินะฮะครับ
โอ้